สวัสดีครับ วิธีการสมัคร Forex4You นะครับ หลังจากที่เรานะครับแตะที่ลิงก์เข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ บรรทัดแรกนะครับผมก็นะครับ แตะเข้ามานะครับผมแล้วก็เลือกนะครับที่ธงชาติก่อนนะครับ ผมเลือกประเทศไทยนะครับ จากนั้นนะครับเราใส่เบอร์โทรเข้าไปโดยตัดเลข0ออกนะครับ นะครับแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับบรรทัดต่อมานะครับผมก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนะครับก็ ให้ใส่ตัวอังกฤษนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับผสมกันกับตัวเลขนะครับให้ได้สัก5ตัวขึ้นไปนะครับจะให้ดีก็สัก8ตัวนะครับรวมแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมบรรทัดต่อมาก็ใส่ชื่อเรานะครับผม นะครับใส่ชื่ออังกฤษนะครับผมแล้วก็นามสกุลนะครับอังกฤษเช่นกันนะครับ ตามนี้แล้วก็อีเมลของเรานะครับผม อีเมลก็ใส่เข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับผม ตรงไทยเนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นประเทศไทยนะครับเราก็นะครับมาคลิกตรงลูกศรแล้วก็เลือกไทยนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับตรงนี้ รหัสผู้แนะนำเนี่ยเราไม่ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับจะเจอคำว่ายืนยัน ทำการต่อนะครับผมยืนยันและทำการต่อนะครับคลิกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ SMS มานะครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้เรากดยืนยันได้นะครับกดบันทึกได้นะครับผมเพื่อเวลาต่อไป ตรงนี้ก็515741นะครับผม OTP นะครับ ถ้าเรามองไม่ทันนะครับผมก็มาดูที่ SMS นะครับตรงนี้นะครับเขาก็ จะมีนะครับ นี่515741นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็515741นะครับ แล้วก็คลิกยืนยันนะครับทำการต่อนะครับตรงนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับผมระบบเขาก็ กำลังนะครับผมประมวลผลนะครับ โอเคนะครับผมขั้นตอนการสมัครนะครับผมก็ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการ ยืนยันใส่ข้อมูลส่วนตัวและก็ แนบเอกสารนะครับผมจะเป็นหน้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมก็เป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ